สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอพระราชทาน เพื่อน้อมนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษาการถ้วนไตรมาส ณ วัดธรรมมูล ตำบลธรรมมูล อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท ในวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13:30 น.
ขออนุโมทนาที่กกต.มาทอดกฐินพระราชทาน ที่วัดธรรมมูล ซึ่งมีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อธรรมจักร ซึ่งถือว่าเป็นทั้งบุญและเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นขอเชิญทุกท่านร่วมกันทอดกฐินและอนุโมทนา เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปด้วยเถิด
ด้วยผลบุญกุศลในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านได้พบเจอแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป